สถานกงสุลใหญ่เวียดนามประจำจังหวัดขอนแก่นจัดงานฉลอง แปดสิบ ปีวันชาติสร้างความสัมพันธ์วัฒนธรรมเศรษฐกิจไทยเวียดนาม ที่ศูนย์ประชุม วี ที อุดรธานี นายราชันซุนฮัวผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีให้การต้อนรับนายดิงฮวงลิง กงสุลใหญ่เวียดนามและผู้แทนภาครัฐภาคเอกชนจากทั้งสองประเทศ เข้าร่วมกิจกรรมความร่วมมือทางวัฒนธรรมและเศรษฐกิจระหว่างไทยเวียดนาม ที่จัดขึ้นเนื่องในโอกาสเฉลิมฉลองครบรอบ แปดสิบ ปีวันชาติเวียดนาม โดยสถานกงสุลใหญ่เวียดนามประจำจังหวัดขอนแก่น กิจกรรมหลักได้แก่การสัมมนาเสริมสร้างความร่วมมือทางเศรษฐกิจยุคใหม่ระหว่างไทยและเวียดนาม การแสดงและจำหน่ายสินค้าจากเวียดนามและภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทย รวมถึงนิทรรศการพิเศษโฮจิมินห์ สัญลักษณ์แห่งยุค สะพานเชื่อมไมตรีเวียดนามไทย เพื่อเผยแพร่พระเกียรติคุณของท่านผู้นำและกระชับความสัมพันธ์ประชาชนสองประเทศให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ภายในงานยังมีพิธีวางดอกไม้และแสดงความเคารพต่อประธานโฮจิมินห์ พร้อมพิธีเฉลิมฉลองวันชาติเวียดนามในวันที่ สิบแปด สิงหาคม มีการแสดงศิลปวัฒนธรรมไทยเวียดนาม และงานเลี้ยงต้อนรับอย่างอบอุ่น กิจกรรมครั้งนี้ถือเป็นอีกก้าวสำคัญในการเชื่อมโยงเศรษฐกิจและวัฒนธรรมไทยเวียดนามในภูมิภาคอีสานอีกด้วย
Tổng lãnh sự quán Việt Nam tại Khon Kaen, Vương quốc Thái Lan, thế giới đến với Thái Lan.